ชื่อโครงการน่ากลัวน่ากลัวก่อการอะไรบางอย่าง เราจะกลายเป็นคนแปลกประหลาดไหม พอมาเข้าจริงๆอะค่ะก่อการครูเขาสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงๆอะกรรมทุกอย่างที่ทำมันค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุทำงานกับใต้ความคิดเราของเราอะค่ะ แล้วมันมีประโยชน์ต่อการจัดการเรียนรู้ของเด็กมาก วันนี้รู้แล้วจริงๆว่าคนเป็นครูเนี่ย ต้องลึกซึ้งมากเลยนะ และก่อการครูทำให้เราตระหนักรู้ได้ถึงสิ่งเหล่านั้น ครูต้องเห็นภาพอะไรก่อน 1 2 3 4 แล้วก็สามารถเอาไปทำได้จริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อการครูมาเข้าร่วมเถอะค่ะ <laughs> มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครูบันดาลใจจุดไฟแห่งการเรียนรู้ มันคือของจริงค่ะ